เยโยสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft PE ศูนย์จุดหนึ่งสี่จุดศูนย์ ตัวเต็มนะฮะ หลังจากที่อัปเดตเป็น beta มา รวมๆหนึ่งเดือนนะฮะ นานพอสมควรเลยนะครับ ก็ ตอนนี้เป็นเวอร์ชันตัวเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสิ่งที่เพิ่มเข้ามานี้ก็มีมากมายซะเหลือเกินนะครับ ก็เราค่อยมาทำคลิปรีวิวกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เป็นคลิปแบบ ยิบนะฮะละเอียดยิบเลยนะครับ เพราะว่ามันเยอะจริงๆนะฮะตอนนี้เวลาเรายังไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีไอเทมเข้ามาแบบ เยอะนะฮะเยอะจริง ๆ อะไรจริง เยอะจริงอะไรจริงนะครับ อย่างที่เห็นนี่แหละครับก็ เยอะนะครับ เยอะ นะฮะเนี่ยมีการย่อขนาดนะครับย่อมย่อมย่อม ย้อมสีนะครับ ไม่รู้จะรีบพูดไปไหนนะครับ แล้วก็นี่แหละครับ อย่างที่เห็นครับ เยอะมากนะฮะโอเคก็ ตอนนี้อัปเดตกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คงจะรอคอยกันเนาะ ผมก็รอคอยอยู่เหมือนกันนะครับ จะได้ไปเล่น Let's Play กันสักทีนะฮะ เราค้างคากันมานานนะครับ Let's Play เนี่ยนะฮะ ก็ตอนนี้ครับเซิร์ฟเวอร์ Lifeboat ก็เปิดในเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสี่ แล้วนะฮะ เปิดแบบทันทีทันควันนะครับ ปกติเนี่ยจะ ช้านะ แต่คราวนี้มาไวนะครับ นี่นะครับ สามารถเข้าเล่นได้ตามปกติ นะครับ อาจจะโหลดช้านิดนึง อ่า เพราะคนมันเยอะนะครับ ก็ประมาณนั้นนะฮะสำหรับ Blocklauncher ก็เข้าได้ไหม Blocklauncher Blocklauncher <coughs> ก็เข้าได้ตามปกตินะฮะ ไม่มีอะไรผิดพลาดผิดผิดพลาดผิดเพี้ยนนะ สามารถลงมงลง mod ได้นะครับ ตามปกติเลยนะฮะ โอเค วันนี้ก็มาแจ้งข่าวดีนะครับ ที่หลายคนน่าจะนะดีใจไปด้วยกันนะครับสำหรับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่จุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาถามนะว่า ศูนย์จุดหนึ่งห้า ออกตอนไหน เลยครับ เล่นให้มันพอก่อนนะครับ เล่น ศูนย์จุดสิบสี่ เนี่ยให้มันคุ้มก่อนนะครับ ส่วน ศูนย์จุดสิบห้า เนี่ยเดี๋ยวมันก็ตามมาไม่ต้องห่วงนะครับ Minecraft เราอัปเดตทั้งปีอยู่แล้วนะฮะ เป็นเกมที่อัปเดตโคตรบ่อยนะฮะ แต่อัปเดตทีละนิดทีละนิดนะฮะ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับ ก็ตามนั้นนะฮะ โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับ มาแจ้งข่าวให้ได้รับทราบกันก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปรีวิวแบบเต็มที่นะฮะ ก็วันนี้ลาไปก่อนครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ โย